บทที่ 19 ลูกสาวเถ้าแก่ฮงโวยวายลั่นบ้าน เรื่องอื่นหยายังให้อภัยได้นะคะป๋า แต่เรื่องแบบนี้หยารับไม่ได้ ป๊าว่ามันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิด เถ้าแก่ฮงออกตัวแทน แต่ลูกสาวกลับทำเสียงหึในลำคอ ไม่ผิดหรอกค่ะ นายไทยหว่านเสน่ห์ไปทั่ว จนเกิดเรื่องบ้าๆแบบนี้ คอยดูนะ ถ้าไม่มีคนมาเดินตลาด หยาจะปิดตลาดให้ดู ไม่ต้องรอให้ได้มาตรฐานอะไรหรอก หยาสะบัดหน้าขึ้นห้อง ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องโกรธถึงขนาดนั้น ส่วนเถ้าแก่ฮงก็ว้าวุ่นอยู่ครู่หนึ่ง จึงรีบเดินไปโทรศัพท์หาถวัลย์ ตาหวันเหรอ หยาโกรธใหญ่แล้ว ให้นายไทยรีบมาเคลียร์หน่อยเถอะ และเพียงไม่นาน ขณะที่หยานั่งหน้าหงิกโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่คนเดียวในห้อง กำไลก็เดินเข้ามาบอก คุณหยาคะ คุณไทยมาหาค่ะ บอกไปเลยว่าฉันไม่อยากเห็นหน้า เอ้ย ไม่ว่าง แต่คุณไทยอยากคุยกับคุณหยานะคะ แต่ฉันไม่อยากคุย ว่าแล้วดันตัวกำไลให้ออกนอกห้อง ออกไปเลยนะ แล้วถ้านายไทยมาที่นี่อีกไม่ต้องมาตามฉัน กำไลรีบรับคำแล้วมาบอกไทยที่รออยู่ ชายหนุ่มหน้าเจื่อนไปเหมือนกับรู้ว่าหญิงสาวปฏิเสธที่จะพบเขา ไทยขอตัวกลับอย่างเซ็งๆ พอไปถึงตลาดก็ยิ่งเซ็งหนัก เมื่อน้ำอ้อยยื่นหนังสือพิมพ์ให้ดู ท่าทางดีอกดีใจ นี่ พี่ดังไปทั่วประเทศเลยเห็นไหมนี่ เห็นหน้าพี่เบ้อเร่อเลย ไทยดูสิ ไทยสุดแสนจะละอาใจ แล้วเคยคิดถึงบ้างไหมว่าคุณหยาสั่งปิดตลาดเพราะมีแต่เรื่องเสื่อมเสีย เราจะทำยังไง แทนที่จะมีสติคิดตาม มุกดากลับส่งเสียงแหวว อ๋อ นี่แสดงว่าพี่ไทยไปคุยกับยายคุณหยาอีกแล้วใช่ไหม ไทยไม่ตอบได้แต่ทำหน้าเคร่ง อ่อนอกอ่อนใจเหลือเกินกับเรื่องของชาวตลาด ส่วนทศวุฒิเมื่อเห็นข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ก็รีบมาหาหยา พอผมได้อ่านข่าวผมก็รีบมาหาหยา บอกตรงๆว่าผมเป็นห่วงที่มีข่าวเสียหายแบบนี้เกิดขึ้น มันไม่เป็นผลดีต่อตลาดเลยนะหยา หยาอึ้งไป ทศวุฒิพูดตรงตามความจริงทุกอย่าง และอีกอย่างผมรู้มาว่าที่ดินแถบนี้ราคากำลังถีบตัวสูงขึ้น มีนายทุนหลายคนพยายามกว้านซื้อที่ดินเพื่อสร้างศูนย์การค้า แต่คนที่ทำก่อนคือคนที่ได้เปรียบ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อผมนะหยา ปิดตลาดซะ แล้วสร้างศูนย์การค้า ผมจะไปดูแลหยาเอง แล้วทศไม่ต้องรับฟังคำสั่งจากคุณแม่แล้วเหรอคะ หยาเอ่ยถามเรื่องถึงคุณนันทนายังค้างคาใจอยู่ ถึงจะไม่ได้คิดอะไรกับทศวุฒิมากนัก แต่สิ่งที่คุณนันทนาดูถูกมันก็ยากที่จะลืม คราวนี้เขาเป็นฝ่ายเงียบไปบ้างก่อนเอื้อมมือมากุมมือหยา ยังไงหยาก็สำคัญที่สุดสำหรับผม หยานิ่งเงียบ สบตามองทศวุฒิ แล้วก็เห็นได้ว่าดวงตาเขารู้สึกอย่างที่พูดจริงๆ ไม่เหมือนกับใครบางคนที่หล่อนแอบมีใจให้ เขากลับพูดอย่างและทำอีกอย่าง เห็นหยานิ่งเงียบ ทศวุฒิจึงพูดต่อ ผมหวังดีกับคุณนะหยา แต่ถ้าหยามันยังไม่มั่นใจ หยาอาจจะเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตลองดูก่อนก็ได้ ว่าจะมีคนสนใจมากแค่ไหนนะหยา เชื่อผม ผมยังมีความหวังที่จะร่วมสร้างอนาคตกับหยาอยู่ เห็นความตั้งใจของอีกฝ่าย หยาก็เกรงใจที่จะปฏิเสธ จำใจบอก ขอหยาคิดดูก่อนนะคะทศ แต่เมื่อทศวุฒิมาส่งหยาที่บ้าน กำไลก็รีบมาบอกว่ามุกดามารออยู่ หยาเดินออกไปพบกำไลที่สนามหน้าบ้าน อยากรู้เหมือนกันว่าอาหมวยจะมาหาหล่อนด้วยเรื่องอะไร ไม่ต้องรอนาน เพราะพอเห็นหน้าเจ้าของตลาด เด็กสาวก็เดินเข้ามาต่อว่า คุณขู่พี่ไทยอีกแล้วใช่ไหมเรื่องการปิดตลาด ถามจริงๆเถอะ คุณอยากให้พี่ไทยมาหานักหรือไง ถึงต้องสร้างเงื่อนไขทุกอย่าง คุณมันบ้า โรคจิต ชอบหว่านเสน่ห์ อยากให้ผู้ชายมาง้อนักหรือไง หยาหน้าร้อนฉ่า หล่อนถูกด่าด้วยเรื่องเดิมๆอีกแล้ว ยังไม่ทันอธิบายอะไร ทศวุฒิก็เดินมาเผชิญหน้ากับมุกดา นี่เธอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นใคร แต่ไอ้การที่เธอมายืนด่าแฟนฉันอย่างนี้ ฉันยอมไม่ได้ มุกดามองหน้าทศ อ๋อ แฟน งั้นคุณก็ต้องช่วยบอกแฟนคุณด้วยนะ ว่าเลิกเอาเรื่องปิดตลาดมาเป็นข้ออ้างเพื่อเจอกับพี่ไทยสักที คุณหยาเขาไม่ได้หาข้ออ้างอะไรทั้งนั้น คุณหยาจะสร้างศูนย์การค้าจริงๆ สิ้นคำตอบของทศวุฒิ หยาเองเสียอีกที่เป็นฝ่ายตกใจ ทศคะ ทศวุฒิดึงมือหยาให้หยุดแล้วพูดกับมุกดา แล้วอย่าให้ฉันเห็นว่าเธอมายืนด่าคุณหยาฉอดๆแบบนี้อีกนะ ไม่งั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน มุกดามองแฟนคุณหยาอย่างไม่กลัว คุณจะทำอะไร ฉันก็จะไม่ให้เธอมาขายของที่ตลาดอีก มุกดาเชิดหน้าทำปากดี ทั้งที่ใจหายวูบไปเหมือนกัน นึกว่าฉันจะง้อหรือไง ทศวุฒิเองก็ไม่ได้สนใจเด็กเมื่อวานซืน ชายหนุ่มตอบนิ่งๆ ฉันก็ไม่ใช่คนชอบพูดจาร่ำไรซะด้วยสิ ถ้าเธอไม่ง้อก็ไม่ต้องขาย เก็บข้าวของออกจากตลาดวันนี้เลย เจอไม้นี้มุกดาก็พูดไม่ออกได้แต่ยืนปากสั่น ทศสะกิดหยา ไปหยาเข้าบ้าน และทั้งคู่ก็เดินหายเข้าไปภายใน ทิ้งให้กำไลยืนหัวเราะล่าใส่หน้ามุกดา อยู่ดีไม่ว่าดี ดันมาแกว่งเท้าหาเสี้ยน ฉันจะบอกให้ คุณหยายังไม่ได้คุยอะไรกับคุณไทยเลย เธอนั่นแหละที่ร้อนตัวไปเอง สม นั่งงงไปครู่กว่าจะได้สติ และพอตั้งสติได้ หยาก็ถามทศวุฒิ มันไม่แรงไปหน่อยหรอคะทศ ไม่แรงหรอกหยา คนพวกนี้มันต้องกำราบซะบ้าง คิดดูสิเขาเป็นใครแล้วคุณเป็นใคร ทำไมถึงถือดีมายืนด่าเจ้าของตลาดแบบนี้ หยาถอนหายใจ ถึงจะยังเคืองไทและไม่พอใจมุกดาที่มายืนด่าเปล่าๆ แต่หล่อนก็อยากให้ครบเวลา3 เดือนตามที่ตกปากรับคำกับชาวตลาดเสียก่อน ค่อยตัดสินใจอะไรลงไป แต่ทศเสียอีกเป็นฝ่ายใจร้อนตัดสินใจปุ๊บปั๊บ เห็นท่าหญิงสาวไม่ค่อยดีทศก็ปลอบ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เพราะคนที่จะเป็นนักธุรกิจเขาไม่เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้มาคิดหรอก มันก็จริงอย่างที่ทศวุฒิว่า แต่หยาก็ยังอดบอกกับตัวเองไม่ได้ว่า แล้วทำไมมันต้องเกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้กับฉันด้วยนะ แต่ใช่ว่าหยาจะกลุ้มใจเพียงคนเดียว เพราะบัดนี้คนที่ตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งก็เดินกระฟัดกระเฟียดลงจากรถ พวกบ้านป่าเมืองเถื่อน ดูสิ ทำลายชื่อเสียงฉันซะป่นปี้ แต่คิดในแง่ดีน้องดอกแก้วก็ดังไปทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนกลางวันเจ๊ไปเช็คอินเทอร์เน็ต ผู้คนให้กำลังใจน้องดอกแก้วทั้งนั้น โน่นขนาดแม่บ้านยังแอบมองเลยค่ะ พูดไม่พูดเปล่า กอกล้วยยังชี้ไปทางผู้หญิงคนหนึ่ง ดอกแก้วหันไปมองตามกอกล้วยแล้วก็สะดุ้งโหยง รีบกลบเกลื่อนไล่กอกล้วยขึ้นห้องไปก่อน ช่างแต่งหน้ารีรีรอรอด้วยความสงสัย แต่เมื่อเห็นท่าทางเอาจริงเอาจังของดาราสาว ก็จำเป็นทำตาม แกล้งเดินขึ้นตึก แต่กอกล้วยกลับแอบมองดอกแก้วไม่วางตา แล้วช่างแต่งหน้าก็เห็นดาราสาวคนดัง เดินไปหาผู้หญิงคนนั้นด้วยท่าทางลับๆล่อๆน่าสงสัย ก่อนจะพาผู้หญิงท่าทางซอมซ่อคนนั้นไปคุยอีกทาง ซึ่งกอกล้วยก็ไม่รอช้ารีบตามไปทันที พอไปถึงมุมตึก ช่างแต่งหน้าก็เห็นดอกแก้วกำลังเกรี้ยวกราดใส่สตรีนางนั้นใหญ่ นี่ฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มาหาฉันที่นี่ แล้วแม่มาทำไม กอกล้วยใจหายวาบ แม่ นี่แม่ของดอกแก้วหรือ หล่อนไม่ยักกะเคยรู้จัก ก็ไหนหล่อนบอกว่าแม่ของหล่อนทำธุรกิจอยู่ที่อเมริกา เงี่ยหูฟังต่อ แล้วก็ได้ยินหญิงสาวคนนั้นตอบ แม่เป็นห่วงช่อแก้ว พอดีเห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ แทนที่จะซึ้งใจ ดาราสาวกลับตวาดแวด ก็เห็นอยู่แล้วว่าฉันไม่ตายแล้วจะมาทำไม กลับไปเลยนะ ก่อนที่จะมีคนมาเห็น แล้วทำไมช่อแก้วต้องกลัวด้วยล่ะ ฉันไม่ได้กลัวแต่ฉันอาย คนเขาจะคิดยังไงว่าแม่ดาราอย่างฉัน มีแม่เป็นคนจนๆ แถมยังบ้านนอกคอกนา นี่เลิกเรียกฉันว่าช่อแก้วได้แล้ว ฉันเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นดอกแก้วกาลบุหนิงแล้ว ดอกแก้วควักเงินในกระเป๋ายัดใส่มือมาลีผู้เป็นแม่ นี่เอาเงินนี่ไป แล้วรีบกลับบ้านไปเลยนะ ฉันว่างเมื่อไหร่แล้วจะไปหา มาลียืนเก้ๆกังๆ พอเห็นท่าทางของแม่ ดอกแก้วก็ยิ่งหงุดหงิด ไปสิ เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก เห็นท่าทางรังเกียจของลูก มาลีจำเป็นต้องรีบเดินไป ดอกแก้วถอนหายใจอย่างโล่งอก มองซ้ายมองขวาแล้วรีบเดินเข้าคอนโดได้แต่ครุ่นคิด ดาราสาวคนนี้มีประวัติที่ปกปิดอยู่เหมือนกัน ส่วนไทยก็ยังไม่ละความพยายามที่จะปรับความเข้าใจกับหยา ชายหนุ่มรอหล่อนตั้งแต่หัวค่ำ พอเห็นร่างระหงก้าวลงมาจากรถก็เดินไปหา ผมมารอคุณอยู่ตั้งแต่เย็น รอทำไม เรื่องมุกดา ได้ยินชื่อหยาก็ยิ่งเคือง เป็นห่วงมากนักหรือไง แกยังเด็ก ได้ฟังอย่างนั้นหยาก็ยิ่งโมโห ดูเขาช่างมีเหตุผลรองรับให้ใครต่อใคร ยกเว้นการกระทำของหล่อน แค่นี้ใช่ไหม หยากระชากเสียงถาม พอไทไม่ตอบ หล่อนก็ยิ่งโมโห มือเล็กๆดันร่างไท หลีกไป แต่ไทไม่ยอมหลบ เขาตั้งใจที่จะพูดกับหญิงสาวให้เด็ดขาด ผมอยากขอโทษแทน ตอนนี้มุกดาก็เสียใจเหมือนกัน เสียใจ ใครๆต่างก็เสียใจเป็น แล้วหล่อน เสียใจไม่เป็นหรือไง หญิงสาวจ้องมองหน้าไทอย่างตัดพ้อ เวลาเรายืนด่าคนอื่นเปล่าๆ ทำไมไม่คิด ฉันถามทีเถอะนายไท ต่อไปใครๆก็มาด่าฉันได้ใช่ไหม ไม่พอใจอะไร หงุดหงิดตรงไหน ก็มาด่าด่าเสร็จแล้วนายก็มาเคลียร์ให้ทีหลัง ไม่ทำอาชีพใหม่ซะล่ะ รับจ้างเคลียร์ รายได้คงดีกว่ามานั่งขายเห็ดหรอก แล้วหล่อนก็ผลักร่างสูงใหญ่ให้ออกไป ไทจำเป็นต้องหลบปล่อยให้หยาเข้าบ้านอย่างกลุ้มใจ พอเข้าไปในห้องได้หญิงสาวก็น้ำตาคลอ ได้แต่บ่นกับตัวเอง เฮ้อ ปวดหัว เมื่อไหร่จะเลิกวุ่นวายสักที ทรุดตัวลงนอนบนเตียงอย่างเหนื่อยอ่อน และหยาก็เห็นหนังสือวุ้นที่ไทซื้อมาให้ ความน้อยใจยังคงคุกรุ่นอยู่ในใจไม่หาย แต่ก็อดไม่ได้ที่จะหยิบหนังสือเล่มนั้นมาดู พร้อมทั้งต่อว่า ห่วงใยคนเขาไปทั่ว นี่ยายมุกดาคงได้ตำราวุ้นกระเพาะปลามั้ง เชอะ แอบหน้าเบ้ใส่หนังสือ แล้ววางลงแบบกระแทกกระแทก ก็พอดีมีเสียงรถวิ่งมาจอดหน้าบ้าน หยารีบเดินไปดูที่หน้าต่าง พอเห็นว่าเป็นรถของไท ก็เพ่งตามองแอบดีใจอยู่ลึกๆ สักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง หญิงสาวรีบกระโดกเหยกขึ้นไปนอนบนเตียงเหมือนเดิม บอกเสียงเรียบๆ เข้ามา ได้รับคำอนุญาตกำไลก็ยิ้ม แล้วก็เปิดประตูมาพร้อมชูถุงเห็ดในมือให้เห็น เห็ดค่ะคุณหยา หยาผุดลุกขึ้นทันที ถามเร็วปรื๋อ นายไทมาเหรอ กำไลแอบอมยิ้มก่อนตอบ เปล่าค่ะ พ่อของคุณไท ลุงหวันเอาเห็ดมาให้เถ้าแก่ หยาหน้าเจื่อนไปนิด พยักหน้ารับรู้แบบส่งๆ เห็นท่าทางงอนๆของนายสาวกำไลก็อดแหย่ไม่ได้ เอ หรือว่าคุณหยาอยากให้คุณไทมาเองคะ หยาเสียงเขียว กำไล ไปแล้วค่ะไปแล้ว กำไลรีบวิ่งออกไปพร้อมกับรอยยิ้ม คุณหยาหนอคุณหยาจะปิดยังไงก็ปิดไม่มิดหรอก แววตาคุณหยาฟ้องออกจะตายว่าอยากเจอคุณไท กำไลคิดไปยิ้มไป ไม่รู้หรอกว่านายสาวกำลังนั่งหน้าหงิก หยิบหนังสือวุ้นมาดูอีกทีแล้วแยกเขี้ยวใส่ ใครเขาอยากจะได้นายมา คนบ้า พ่อขวัญใจสาวๆชาวตลาด ฮึ